ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดง อิทธิ อิทธิบาท อิทธิบาทภาวนา และปฏิปทาที่จะให้ถึง อิทธิบาทภาวนาแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง อิทธิเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือ คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นดำลงในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ นี้เรียกว่าอิทธิ อิทธิบาทเป็นไฉน มัคคาอันใด ปฏิปทาอันใด ย่อมเป็นไปเพื่อได้ฤทธิ์ เพื่อได้เฉพาะซึ่งฤทธิ์ นี้เรียกว่า อิทธิบาท อิทธิบาทภาวนาเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยฉันทะสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยวิริยะสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยจิตตสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิ และประธานสังขาร นี้เรียกว่า อิทธิบาทภาวนา ปฏิปทาที่จะให้ถึงอิทธิบาทภาวนาเป็นไฉน อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดนี้แล คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นี้เรียกว่า ปฏิปทาที่จะให้ถึงอิทธิบาทภาวนา